ด้วยค่ะ
สองท่านนะคะ ต้องถามทั้งสองท่านก่อนปกติชอบทานก๋วยเตี๋ยวกันไหมคะ
ครับ
อืม
โอ้ทานบ่อย
แน่นอน
ใช่เป็นเมนูที่
มากค่ะ
ใช่
ทานง่ายสะดวกเคยทานที่ไหนเด็ดๆ
ใช่แล้วไปไปจังหวัดไหนเนี่ยก็จะต้องไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่นั่น
ถูกต้องมีของ
จริงๆ
อืม
ขึ้นชื่อวันนี้เดี๋ยวจะพาทั้งสองท่านไปชิมดูว่าก๋วยเตี๋ยวที่เคยชิมมาเนี่ยจะเด็ดเหมือนร้านนี้หรือเปล่าเพราะว่าร้านนี้เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรจ้า
โอ้
ไปลองชิมกันดูนะคะนี่ค่ะร้านนี้เลยค่ะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋น
อุ๊ย โอ้ยอยากกินตีนอยากกินตีน
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณชนะเขาชอบค่ะพี่ดุ๊ก
ใช่
ครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่
อ่
อ๋อโดยเฉพาะ
ค่ะ
า
ตีนไก่นี่
ใช่มันเปื่อยดีเขาบอกอย่างนี้นี่นี่ดู
ค่ะ
โอ้โ
โอ้
โอ้ยน่ากิน
ห
ยน่าทานมากคือร้านนี้ค่ะอยู่เลขที่สามแปดเจ็ดหมู่สิบถนนพหลโยธินขาล่องตำบลคลองขลุงนะคะอยู่ในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าของร้านชื่อว่าคุณประภาวันปิ่นแก้งโชติศิลป์อายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเนี่ยเล่าบอกว่าตัวเธอเนี่ยนะเป็นผู้คัดสรรพวกวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องปรุงแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเธอต้องเลือกที่มันสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ
มาก
ดูดีครับ
ดูดีใช่ไหมคะน่าทานใช่ไหมพี่ดุ๊ก
ครับ
คือเมนูที่ทางร้านเนี่ยอยากแนะนำเนี่ยก็คือนี่แหละค่ะเมนูก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋นแล้วก็มีน่องตุ๋นหมูตุ๋นด้วยนะ
อืม
โอ้โห
คือผสมผสานกับเครื่องตุ๋นยาจีนที่มันเข้มข้นน่ะรับประทานร่วมกับมะระที่หั่นแบบบางๆพร้อมกับใบโหระพาแล้วก็ถั่วงอกอีกอือ
ฟินนะ
นะอยากจะให้ทีวีมีกลิ่นนะคุณนะ
โอ้โหดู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 
โอ้
โอ้ยเนี่ยมันน่าจะอร่อยลงตัวมากๆแล้วสูตรเด็ดความอร่อยของทางร้านนะคะก็คือความหอมของเนื้อไก่แล้วก็หมูที่ตุ๋นตุ๋นจนเปื่อยอะค่ะเปื่อยกับเครื่องตุ๋นยาจีนที่เขาบอกว่าตุ๋นนานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะถึงจะได้แบบนี้
ยังไง โอ้ เฮ้ยผมว่าถามสาวๆดีกว่าพี่บีพี่บีชอบไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ คือจริงๆอ่ะชอบอะไรที่แบบเปื่อยๆนะ
นะ
ใช่ไหม
อ๋อเพราะว่าเอาเข้าไปเนี่ยมันก็ดูดๆปุ๊บได้เลยละลายเลยแล้วก็เนี่ย
โอ้อย่างนั้นพี่บีน่าจะชอบคุณชนะนะคะ
<laughs> ยังไงนะ
หนังผมเปื่อยหมดแล้วฮะ
ไปถึงไก่นะคะเออเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดพี่บีกับพี่ดุ๊กสนใจนะคะ
ใช่
ครับ
หรือคุณผู้ชมเองสนใจอยากจะให้แวะไปลิ้มลองความอร่อยกันได้ร้านเนี้ยเปิดแปดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสองโมงทุกวันเลย
ครับ อืม
ค่ะ
แต่หยุดวันไหนรู้ไหมคะ
วันไหน
วันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือนเพราะว่า
ว่า
ออกสลากค่ะ
นั่นไงว่าแล้ว
<laughs>
คือและนอกจากนี้ช่วงนี้ทางร้านเขามีบริการส่งฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ
ครับ
อ่า
ส่งได้โทรสั่งได้ที่เบอร์ศูนย์
อืม
หก สอง แปด ห้า เก้า สี่ สอง หก สามนะ
จ้ะ
คะ
โอ้ยกรุงเทพส่งไหมเนี่ยน้ำลายไหลแล้ว
ดีมาก โอ้โห
โอ้อยากจะให้ส่งมาถึงกรุงเทพเหมือนกันเนาะพี่ดุ๊กเนาะ
ใช่
ครับ